ต่อไป เห็นไหมชัดไหมเนี่ย หัวข้อที่3สอนไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ก็คือปรับแสงสว่าง ปรับแสงสว่างให้เพียงพอ บางคนดีขึ้นมาแล้วก็กดจุ๊บจุ๊บจุ๊บเอาเลยเนี่ย มันก็ได้แต่ถ้าเราเก่งที่จะถ่ายเสร็จแล้วเอาไปปรับเดี๋ยวถ้ามีเวลาจะสอนแอปที่มันสามารถปรับค่าได้หรือไม่ต้องเป็นแอปก็มันแถมมาให้อยู่ในโทรศัพท์เราอยู่แล้ว โอเคนะ หนึ่งคืออะไรนะหนึ่งคือเซต ปรับ เห็นไหมเนี่ย มันซ้ำกันหรือเปล่าไม่รู้นะ บางคนอาจจะขึ้นมาเป็น portrait บางคนอาจจะขึ้นมาเป็นอะไรตอนนี้กูสอนที่โหมด photo โหมดพวกภาพถ่ายไหมมันจะขึ้นเป็นภาษาไทยหรือภาษาฝรั่งก็แล้วแต่มันจะขึ้นมาเข้าใจ
อื่นอย่างน้อยแค่ชุดอย่างเดียวเขาก็ปาไป500แล้ว เราอยู่ด้วยสัจธรรม บ้านไม่ได้เช่าข้าวไม่ได้ซื้อ เราก็เลยไม่ได้เดือดร้อนตรงนั้นแล้วเราก็ไม่มีหนี้มีสิน เราก็เลยอยู่ได้แล้วเราก็สงสารพ่อแม่ สงสารเด็กอ่ะเด็กน้อยมันอยากเป็นเนาะบางทีพ่อแม่เขาไม่มีเงินอะไรอย่างเงี้ย เราก็ใช้จิต อีดูสงสารเขา นี่แหละก็เลยเล่า ความเป็นมา พอเราเรียนไปเรามีพื้นฐานเสร็จอย่าลืมประสบการณ์ ประสบการณ์นี้เป็นที่หนึ่งเลยเราจะสำเร็จอยู่ที่ประสบการณ์ นะถ้าเกิดว่าใครเรียนไปแล้วเนี่ย ไม่ลงมือปฏิบัติเราลืมได้นะ ขนาดเรียนภาษาอังกฤษเก่งๆเดี๋ยวนี้ยังพูดไม่ออกเลยแม้แต่ภาษาไทยยังเขียนผิด เดี๋ยวนี้เพราะเราไม่ได้เขียนเราไม่ได้เรียนเราไม่ได้ใช้ ไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะชินแล้วเราก็ชำนาญเอง เมื่อก่อนก็ไม่เป็นหรอก แต่ด้วยความ เราอยากเนาะสิ่งที่เราต้องการ เราก็ชนะใจ นี่แหละก็คือเล่า อดีตให้ฟังเพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้ลูกๆจะได้จดจำไปใช้กับชีวิต เรื่องกิริยามารยาทของสังคมก็เหมือนกันเรื่องการแต่งตัวก็เหมือนกันเวลาเราเข้าไปในสังคม การพูดการจาบุคลิกท่าทาง เราเป็นฝ่ายบริการการพูดการจาต้องดีพูดเพราะ ไม่กระโชกโฮกฮากเพราะส่วนมากที่ร้านจะเป็นศูนย์บริการเด็ก เราต้องเป็นตัวอย่างให้เด็กพูดจาเพราะ ค้าขา ไม่กระโชกโฮกฮากเราเป็นฝ่ายบริการเราต้องเอาใจลูกค้าบางทีลูกค้าไปนี่อยาก โกรธแบบสุดๆก็ต้องเก็บความรู้สึก เก็บไว้น้ำนิ่งไหลลึก